สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่อง BigBoss'zero ที่ใกล้ล้างและล้างสะอาดเชียว วันนี้จะมาลงโหมดลู่หลานแบบปกติ กับแอดมินครบทุกคนของเพจแมท GAME นะครับ ไม่ใช่จอดัน
กว่าจะเข้า GAME ได้ โคตรนาน โอ้โห โอเคครับ สวัสดีครับผมจัสคายนะครับ เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ว้าว
เออรู้งาน
โอ้วะ
ใช่เอกลักษณ์ของแมทโอดิวคือโอว่าวมีแต่คนติดคำว่าโอว่าวมาจากดิวแล้วเนี่ย น้องจีจี้เหรอคนนึงน่ะ
ฉันจะไม่เด้งจีนสินะ
อย่าเล่นจีนเชียวนะ
อึ๊บโอเคไม่เด้ง
อ่ะ
ไปนึง
เราจะกลับมาปะ
ทนฝืนวิ่งไปก่อนนะครับ เดี๋ยวโยนเอฟให้ดิวก่อน
ครับ คอยแว้นแล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งจุดนี้เอฟเออ
โอ้ขอบคุณครับ
แบ่งหน้าที่กันแล้วเรียบร้อยนะฮะข้าพเจ้าบีบีบักเจดีส่วนดิวบักน้ำแข็งแล้วก็จัดคายเขาบักธนู เงอะ เราจะมาปัดกวาดช่องแล้วนะครับ
บอมอยู่ไหน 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 อ๋อเจอแล้ว เดี๋ยวฉันต้องโยนในเอฟให้บีบีนู่น
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปโยนข้างหน้า
แต่จะขาดแอดมินปริศนาไปคนหนึ่งซึ่งจะไม่เปิดเผยจนกว่าเขาจะกลับประเทศไทย
ใช่จ้ะ
ตอนนี้เปิดเผยไปแค่3คนก่อนนะครับ
เออ
เพิ่งเปิดตัวแอดมินน้องแมทโอดิวไปด้วย เขาจะ stream Free Fire
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs>
แต่ตอนนี้เริ่มขี้เกียจ stream แล้วพี่เชื่อ มันแหลกใช่ไหม
อะไรครับเนี่ย
โอ้โฮไม่มีเวลาเลยครับ ช่วงนี้งานเยอะมากเลยครับ <laughs>
งานอะไรเยอะเหรอครับ
เกลียดเสียงหล่อเกลียดเสียงหล่อ
<laughs>
นี่เหรอครับ งานมาตังมาครับ ช่องนี้ ผมหลุดแล้วเนี่ยโอ้โหนึกว่าหลุด ใจหายวาบเลย
โอ้ไม่
ว่าด้วยอีกคนนึง
คลิปนี้เทคเดียวนะครับไม่มีเทค2เทค3ครับโอ้โหไม่มีการเตรียมอะไรทั้งนั้นลงสด
ลงเปื่อย
เฮ้ย
แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก
คิดไม่ทันเลย
<chuckles>
อะไรวะเนี่ย
โอ้ถ้าไม่มาแพ้ถ้าไม่มาแนวแผลนี่ผมหิวแล้วนะเนี่ยมาสดเปื่อยเลย
เออจริง
ไอ้นี่เลยโอ้โฮ
อะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้อยู่ที่หมูอยู่ดีโผล่มาแผลเฉยเลย
กำลัง จะหิวเลยโอ้โฮมาแผลปุ๊บโอ้โฮจบเลย
อ่า โอ้ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นบทพูดดิว
อ๋อโทษ มามองหน้าเหรออยากลงไปนอนเหรอน้อง
ลงไปคุยกับลากมาลูกม่วงไป
มานี่มา ต้องยิงให้มันตายพร้อมกันนะครับจะได้จบง่ายๆเออ
เฮ้ย
ปับนั่นไง ทำไมชอบไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
ถ้าไม่อยู่ตรงนั้นก็คงอยู่ในใจแล้วแหละ
แต่ไม่เป็นไร เอ้ย
โอ้
แย่จัง เผอิญว่าอยู่ในใจมันตลอดอยู่แล้วดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้าตายไง
อ้าว
ฉันไม่มีเอฟให้นะฉันไม่มีเอฟให้นะ
สดเอ้า
<laughs>
<laughs>
สดแล้วไม่สนเรา
เนี่ยเรา ไม่สนแล้วไม่ damage มันไม่ถึงตายครับถ้าไม่โดนเหยียบหัวแบบเมื่อกี้อันนี้ต้องบอกว่า บีบีเขาคึกขนอง
ชี้ชะ
ถ้าเคลียร์มอนหมดทั้ง map ก็มีโอกาส drop ของเยอะขึ้นนะครับถ้าคนเต็มห้องก็มีโอกาสที่จะ drop มากกว่าเดิมนะฮะอันนี้ลงแค่3คนของอาจจะ drop ไม่ดีเท่า4คนนะครับ หมดยัง เออ
ไม่หมดก็ต้องหมดแล้วล่ะจังหวะเนี้ย
เอาเก็บ
โอ้โหโอ้กวาดเทศบาล ชอบเหลือเกินกวาดเทศบาลอย่างนี้เออ
กวาดง่ายๆอย่างนี้ชอบถ้าเป็นด่านยากนะ
ชอบ โคตรมัน
กุมขมับเลยโคตรแข็งมอน มอนหรืออะไรก็ไม่รู้โห แข็งชิบหาย
เอ้ย
วิ่งวันนี้ถึงวันหน้าครับ
จริง โดยเฉพาะติดเลือดเนี่ย
โอ้โห แหมนแซงมาแล้ว
มันไส้กว่า
นี่แหละคนไม่ติด คนไม่โดนบอสเหยียบตายครับน้องๆ
อ่า
อ่าเกทับจังเลย
<laughs> เสียดายน่าจะโดดลงไปได้ถ้าไม่ติด ประตูที่ไม่รู้มีอะไรกั้นอยู่เนี่ยโดดไปแล้วเนี่ย
ประตูล่องหนสินะ
ใช่ ต้องลงพื้นก่อนถึงโดดออกได้
น่าจะเอาลงเนี่ยได้กลางทางตอนใกล้ๆจะถึงพื้น
มาแล้ว ไม่ได้เหมือนกันนะต้องแบบแท่นมันลงถึงพื้นแล้วมันถึงจะเปิดให้โดดลงไป
เออบอมกลก็แรงนะหนุ่ม
แรงสี่
ลงระดับง่ายได้เลยบอมกลนะ
แต่กระสุนน้อย เออ ถ้าลงได้มุมกลก็น่านะเพราะว่าเอาไปเล่นมัมมี่ก็ได้ล่าสุด
มันยิงมันอะ
มันโนไปแล้วอ่ะบอมกลนะ
สมควรโน มันเถื่อนจริง
นอกจาก จะยิงสตันดีมัมมี่ก็เด้งอีกแล้วรวยอีกนะอ๋อยังเกรียน ใส่กันโซอีกก็เกรียนเข้าไปอีก
สายมอมมี่ถูกใจสิ่งเนี้ย
มีช่วงขายของไหมครับ
เพจแมทเกมรับลมด่านใหม่แล้วนะครับ
อ่าอุ๊ย
แตก
เอาละครับวันนี้เป็นลมบ่อยอย่างไรครับเนี่ยเป็นไร
เป็นลม
<laughs>
เป็นลมบ่อยนะครับวันนี้
ให้คนเขาดูได้แหละ ดีแล้วดีแล้ว ให้เขารู้ซะบ้างว่าเราเล่นน้อยแค่ไหน
อ่า
อาทิตย์หนึ่งบีบีมีโอกาสได้เล่นแค่วันหรือว่า2
เนื่องจาก
วันเท่านั้นนะ อย่างมากสุดก็คือวันเสาร์เนี่ยจะเจอกันที่เพจแมทเกมนะครับ ทุกๆเวลา4 ทุ่ม
เนื่องจากมีการ ปรับ ก็คือเดี๋ยวนี้เพจจะ stream กลับมา stream ทุกวันเสาร์นะครับผมตอนแรกผมรับหน้าที่ stream นะแต่ว่าผมไม่ว่างนะครับ มหาลัยมันหนักหน่วงเกินไป
พูดแล้วก็เศร้า
บีบีบักได้อีกกี่นาทีกี่วิอ่ะ
อีกหนึ่งวิ
ไวมากเลย
แน่นอน เพราะว่าแตกไวยังไงล่ะ มันใช่เรื่องไหมเนี่ย
อืมถ้าม็อบนี้เป็นลงเฟียจะเป็นไงวะ
เนี่ยเดี๋ยว ว่าจะ อืม
น่าสนใจ
มันนะมัน นี่ไปบอกว่าเดี๋ยว บอสรอบสุดท้ายก็น่าจะแตกอีก
นี่ครับห่างสนามมานานโอ้โห
คอสนิมเอาอะ แล้วทำอะไรไม่ทำดังเป็นคนบักเจดีเลยนะเออ เรารู้เนื้องานและบทบาทแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะช่ำนะต้องแบบบ่อยๆถึงจะช่ำชอง
เร็วสิไอหัวจรวดไอหัวสว่าน
What
ไปช้าเหลือเกิน ไป
มีคนแต่งตัวผิดระเบียบว่ะ
ใคร
นู่นเขาเสื้ออัศวินอยู่คนเดียว
นั่นน่ะสิทำไมผมไม่เห็นเลยไม่เห็นไม่เห็นใคร
เขาเป็นองครักษ์เราไง
โอ้ย พูดเป็นเล่น
เขาแค่ไม่ได้กด ปิดเซตเฉยๆ
อืม พูดอีกก็ถูกอีก
แก้ต่างให้สุดๆแล้ว โอ้ว้าว
เดี๋ยว ผิดบท
อ๋อ สลับกันอยู่แล้ว เร็วสิน้อง พี่รีบแล้วเนี่ย โอ้
เราหิวข้าว
ใช่ เราหิวข้าว น่าจะช่วยกันกดเปิดเครื่องได้เนี่ย โอ้โห นานเหลือเกิน
จริง
ไป
เอ้ย ปิว เอ้ยปิวดิโผล่มาดิวะ โผล่ แจ๋วแหวว เออเออ
ว้าว โอ้โห เวลาก็ประมาณนี้นะ ลงแบบง่าย ลงคนเดียวก็ไม่ได้แย่นะ ประมาณ 15 นาทีได้มั้ง เผื่อๆจะไม่ถึง
เหนื่อยอยู่แต่ก็มีโอกาสผ่านนะครับ
ใช่ ผมอยากรู้ว่าตรงนี้ยิงยังไงให้ขึ้นหมื่นครับ แบบ ไม่ปาระเบิด
โอ้โหผมมีคำตอบให้คุณนะครับ แต่ต้องเสีย50 บาทนะ
โอ้ ระเบิดโดนไหมครับ
แป๊บหนึ่งครับ
damage ขึ้นหรือเปล่า
ไม่น่าขึ้นครับ
<chuckles> ต้องโดนแล้ว จังหวะนี้ต้องโดนแล้ว โดนยัง
โดนแล้ว
<chuckles>
ลนเล่าโลกแล้ว
โอเค โอเค ไม่เป็นไร แค่นี้ก็โอเคครับ มันเป็นด่านง่าย เรามาทำคลิปขำๆด้วยเออโอ้โห
เอ้า อะไรเนี่ย
drop บ่อยวะ
quest ขึ้นเฉย
เออ quest ขึ้นเหมือนกัน Achievement ครบแล้ว AK ก็มีแล้ว